สวัสดีค่ะ วันนี้ยายไลจะพามาทำคลิปค่ะ มาทำคลิปทดลองค่ะ ปลูกแตงโม นี่ค่ะ ปลูกแตงโมได้ 1 อาทิตย์แล้วค่ะนี่งอกได้ขนาดนี้นะคะ ปลูกแตงโม1 อาทิตย์งอกได้ขนาดนี้ ที่ยายไลจะทำคลิปนี่คือ ปลูกทดลองปลูกยายไลทดลองปลูก แตงโมดินแดงค่ะเนี่ย ดินในไร่ในดงเนี่ยค่ะ เพราะไม่เคยปลูกค่ะ นี่แหละเพิ่งจะเคยปลูกครั้งแรก เราปลูกเยอะด้วยประมาณ3 ไร่ค่ะเนี่ย ก็มีแตงโมแดงแตงโมเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นแตงโมเหลืองค่ะนี่แถวนี้จะเป็นแตงโมเหลือง ก็ซื้อแตงโมเหลืองมา1 กระป๋อง แตงโมแดงก็เป็น3 กระป๋องค่ะ ก็ปลูกแตงไทย แตงไทยทางนี้ ไว้กินค่ะ ขายด้วยกินด้วยนั่นแหละ ถ้ามันได้เยอะ แต่พูดถึงเรื่องก็จะลองทดลองปลูกดู เนื้อที่3 ไร่ ว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นดินแดง เห็นในคลิปคนอื่นเขาปลูกมีแต่ดินทรายนะคะ ดินทรายดินขาว แต่ที่นี่เรามันเป็นดินแดงค่ะ นี่ค่ะ ดินก็จะแดง แดง แดงเลยเนี่ย ดูเนี่ย ติดมือติดตีนก็แดงไปหมดเนี่ย เขาเรียกดินแดง ดินดงแดงค่ะ ก็วันนี้ก็จะถ่ายคลิปให้ดูว่า จากกี่วัน วันนี้วันที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 แตงโมนี่7 วันค่ะ แต่ฝั่งนู้นยายปลูกตั้งแต่วันที่ 30 ค่ะ มา แต่ก็งอกแล้วค่ะ งอกก็โตกว่านี้นิดนึง แต่ถ้าโตกว่านี้เดี๋ยวจะพามาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง จะถ่ายให้ดูจนถึงเก็บค่ะ ถึงที่เก็บได้ปัญหาอะไรอะไรของแตงโม ทุกอย่าง ยายไลก็จะถ่ายให้ดูค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ